พี่โยธินนะครับ วันนี้พี่โยธินจะมารีวิววิธีการเล่นวิธีการใช้งานของเจ้าตัวโดรน S119 ว่ามันใช้ยังไงนะครับ มาเลย เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ตัวนี้จะมีกระเป๋านะทุกคน S119 นะครับผม เปิดกระเป๋า นี่นะฮะ เปิดกระเป๋าออกมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ ตัวโดรน รีโมทคอนโทรล แบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้นะครับตัวรีโมทคอนโทรลใส่แบตเตอรี่ขนาด 2A 3 ก้อนนะครับ ถ้าซื้อจากทางร้านพี่โยจะมีไปให้พร้อมเล่นเลยนะครับ ตัวนี้หมดก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์มาให้นะครับ มีอะไรบ้างครับผม นี่นะครับก็จะมี ในถุงซิปล็อกนะครับ มีปีกอะไร4ใบนะครับ มีน็อตให้2ตัว ไขควงแล้วก็ตัวชาร์จแบบหัว USB นะครับ ตัวนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะทุกคน นี่ครับ แล้วก็จะมี คู่มือให้1เล่มนะครับ แล้วก็ตัวชุด QR code ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราลองมาใช้งานกันดูนะครับว่าใช้ประมาณไหนนะทุกคนครับอ่ะอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โยจะมาบอกวิธีการชาร์จไฟก่อน เดี๋ยวปลั๊กมาแล้วนะครับสมมุตินะฮะทุกคนครับ นี่คือแบตเตอรี่นะทุกคนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะ ตัวนี้ครับ แนะนำนะครับให้ใช้ปลั๊กที่เป็นหัว USB อย่างนี้นะฮะจะดีนะครับนี่ครับแบบนี้สมมตินะครับ เสียบลงไป ตอนนี้ยังไม่มีไฟทุกคนนะดูนะ ถ้าเสียบลงไปปุ๊บนี่นะฮะเขาจะมีไฟติดนะครับ เป็นไฟสีแดงๆส้มๆตรงนี้นะครับ ติดอยู่ ถ้าเกิดเต็มไฟดวงนี้จะดับลงไปก็ประมาณ1ชั่วโมงบวกลบนะครับ ตัวนี้โอเค วิธีการชาร์จไฟนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวโดรน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแบบมอเตอร์ brushless มีระบบเซ็นเซอร์กันชนให้ถึง4ทิศทางนะครับกางปีกหน้านะฮะเอาตัวขาสูงเนี่ยออกก่อนนะฮะตามด้วยขาหลังนะครับ แบบนี้ทั้งสองข้าง นะครับ แบบนี้นะฮะแบตเตอรี่ครับ นะแบตเตอรี่นะฮะทุกคนดูครับ เอาออกนะฮะกดนิดนึงครับ แล้วก็ ชักดึงออกหลังนะครับ แบบนี้เวลาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวไปครับแบบนี้ครับปึ๊บนี่มันจะมีล็อกของเขานะครับรุ่นนี้จะมีตัวกล้องใต้ท้องพร้อมตัวสแกนพื้นนะครับ ให้ตัวโดรนบินนิ่งขึ้น และที่สำคัญ ตัวนี้ปรับกล้องไฟฟ้าขณะบินด้วยตัวรีโมทคอนโทรลได้เลยนะฮะเขาเรียกว่ากล้องไฟฟ้านะครับทุกคนอ่ะโอเค นะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวนี้รีโมทใช้แบบไหนนะฮะ หารีโมทที่บอกไว้นะครับ3ก้อนขนาด 2A ตัวนี้จะมีที่จับโทรศัพท์มือถือแบบนี้ นะฮะเวลาใช้งานก็นี่นะฮะเอาโทรศัพท์นะครับ มาวางลักษณะแบบนี้ทุกคน นะครับ แบบนี้นะฮะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ มีตุ่มอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างครับ ตัวนี้คือเปิดปิด เปิดปิดนะครับ 2 ตัวนี้คันโยกด้านซ้ายมือนะฮะคือสูง บินสูงนะครับ ปล่อยล็อก ตัวโดรนจะล็อกระดับการบินนะฮะบินต่ำนะฮะลดระดับต่ำลงมาปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกระดับทันที ถ้าเรากดไปด้านข้างแบบนี้นะครับ ตัวโดรนจะหมุนหัวไปด้านซ้าย ถ้าเรากดมาด้านขวา โดรนหมุนหัวไปด้านขวาแบบนี้นะครับเท่ากับว่าตัวนี้นะครับ ขึ้นสูงปล่อยล็อกระดับ ลงต่ำปล่อยล็อกระดับ หมุนหัวซ้ายแล้วก็หมุนหัวขวานะครับอ่ะต่อไปนะครับด้านขวามือ ตัวนี้นะครับผมทีนี้ครับเดินหน้า เรากดบังคับด้านขวาค้างไว้อย่างนี้ ตัวโดรนจะเดินหน้าแบบนี้ นะครับ ถอยหลัง กดดึงลงมาล่างอย่างนี้ค้างไว้ ถอยหลังปล่อยปุ๊บเขาก็จะหยุดนะครับ เดินหน้ากดค้างปล่อยปุ๊บเขาก็จะหยุดให้นะครับ ถ้าเรากดไปด้านซ้ายอย่างนี้ ตัวโดรนจะบินไปด้านซ้าย อย่างนี้นะ ถ้ากดขวาโดรนจะบินมาด้านขวาแบบนี้ สรุปนะครับ ตัวนี้เดินหน้า ถอยหลัง บินไปซ้าย บินมาขวา แล้วก็ 360 องศาได้รอบทิศทางนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ เห็นตัวตุ่ม 3D ไหมฮะ ตัวนี้คือเป็นตัวตีลังกา ตัวนี้สามารถตีลังกาได้ถึง 4 ทิศทางทำยังไงฮะ นี่ครับ วิธีนะฮะ กดตุ่ม 3D หนึ่งทีปุ๊บ ต้องการตีลังกาหน้าเขาจะมีเสียงที่ตัวรีโมทนะฮะ ตีลังกาหน้า แตะคันโยกไปข้างหน้าหนึ่งทีปุ๊บ แล้วก็ปล่อย ตัวโดรนจะพลิกตีลังกาหน้านะฮะ ตีลังกาหลังนะครับ ก็แตะ 3D หนึ่งทีปุ๊บ กดคันโยกนะฮะ บังคับมาข้างหลังหนึ่งทีแล้วปล่อย จะตีลังกาหลัง ซ้ายขวาก็คือทำเหมือนกันเลยนะครับผม แตะปุ๊บ ตีลังกาซ้ายก็แตะมาซ้าย ตีลังกาขวาก็กด 3D ก็แตะคันโยกมาด้านขวา จะตีลังกาขวาได้ถึง 4 ทิศทาง โอเค ตัวต่อไปนี่ครับมาดูใกล้ๆตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวเปิดเซ็นเซอร์กันชน นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งทีนะครับ แต่เอาไว้เล่นในบ้านนะครับ กดปุ๊บเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงาน นะครับ เวลาตัวโดรนไหลเข้าไปใกล้ๆกำแพงอย่างเงี้ย เขาจะมีเสียงเตือนดังติ๊ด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 เตือนเรานะ แต่ว่าถ้าเปิดเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะบินช้านะฮะ ถ้าเล่นนอกบ้านไม่ต้องเปิดนะครับ ไม่ต้องกดนะฮะอ่ะหยุดเซ็นเซอร์ก็กดอีกหนึ่งทีครับ เพื่อเป็นการดับการเซ็นเซอร์กันชนนะครับอ่ะตัวต่อไปนี่ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงไหมตัวนี้นะครับ เวลาเราเซตระบบเสร็จเรียบร้อย จะบินนะฮะเรากดตุ่มนี้หนึ่งทีเลย กดหนึ่งทีปั๊บ ตัวโดรนจะสตาร์ทเครื่องยนต์และ take off ขึ้นเองให้อัตโนมัติ ก็จะ take ตัวขึ้นประมาณ50-60 ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ take ตัวขึ้นมาและเขาจะล็อกระดับการบินให้เรา ถ้าเราต้องการความสูงเพิ่มเราก็กดคันโยกเพิ่มขึ้นนะฮะสูงเพิ่มลงต่ำบินหมุนหัวซ้ายขวานะครับโอเค ทีนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหม ตัวนี้จะมีบอกว่า speed กับ stop ใช่ไหมครับ speed มีทั้งหมด3 speed นะครับ speed 1ตัวโดรนเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็น speed 1อยู่แล้วนะครับต้องการเพิ่มความเร็วกดลงไป1ทีแล้วปล่อย จะมีเสียงดัง2ติ๊กอย่างนี้นี่คือ speed 2ตัวโดรนจะเร็วขึ้นแรงขึ้นต้องการให้แรงกว่านี้กดอีกหนึ่งที speed ที่3นะครับต้องการไปสู่โหมด speed 1กดอีกหนึ่งทีครับจะดัง1กิ๊กนะครับแต่ตัว stop คืออะไรถ้าเกิดเราบินพลาดนะครับอาจจะไปชนต้นไม้อะไรก็ตามนะครับกดตัวตุ่มนะฮะตรงนี้ค้างเลย เขาเรียกว่าตัว stop ดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินกดค้างไว้เลยนะฮะมันจะดับเครื่องยนต์ฉุกเฉินให้เรานะครับอ่ะต่อไปครับผมฝั่งนี้ครับ เห็นตัวนี้ไหมฮะลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตัวนี้คือปรับหน้ากล้องไฟฟ้าขณะบินนะฮะปรับกล้องขึ้นก็กดตัวนี้ครับ ปรับกล้องลงก็กดตัวนี้ครับ ตัวนี้นะตัวกล้องจะปรับเองอัตโนมัตินะครับขึ้นและลงตามที่เราต้องการ90องศาและนี่คืออะไรครับตัวนี้เป็นตัวช่วยถ่ายภาพและวิดีโอนะฮะถ้าเราเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราไม่ไปกดถ่ายที่หน้าจอมือถือเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะโอ้โหเจ๋งนะหลักร้อยเองที่ดูเอาเลยครับถ้ากดถ่ายภาพกดที่ตัวรูปกล้องหนึ่งทีแล้วปล่อยถ้ากดถ่ายวิดีโอกดที่ตัววิดีโออีกหนึ่งทีปล่อยทีนี้มันจะมีวินาทีขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์นะฮะกำลังบันทึกภาพวิดีโออยู่ต้องการหยุดก็กดอีกหนึ่งทีครับแค่นี้เอง นะฮะอ่ะตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ iOS แล้วก็ Android นะฮะแต่เวลาโหลดโปรแกรมเนี่ยเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับแต่เวลาเราออกไปเล่นข้างนอกนะครับจะเล่นริมคงริมเขากลางทุ่งดงทุ่งนาไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะตัวโดรนจะปล่อยระบบ Wi-Fi ออกมาเองนะฮะอันนี้เข้าใจก่อนนะครับอ่ะมานะครับ ง่ายๆเลยนะทุกคนง่ายๆเลยนะเห็นหน้าจอชัดไหมครับ ไปที่แอปสีเขียวก็ได้นะครับเข้าที่หน้าหลักเข้าเพิ่มเพื่อนเข้าตรง QR code สแกน ผมใช้เป็นตัว iOS นะฮะผมจะสแกนที่ตัว iOS ตัวนี้ปึ๊บเขาจะมีแถบสีม่วงๆขึ้นมานะครับแตะเข้าไปหนึ่งทีแบบนี้ครับ เห็นไหมครับตัวนี้แอปของเขาชื่อว่า Wi-Fi UAV หรือเราจะไปหาในPlay Store หรือ App Store ก็ได้ไปโหลดตรงเลยก็ได้นะฮะทุกคน พิมพ์ว่า Wi-Fi UAV นี้มันจะมีรูปหน้านี้ขึ้นมาก็กดติดตั้งเลยทำการครับกดติดตั้ง นะครับเราจะติดตั้งลงไปก่อนนะครับการโหลดติดตั้งแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะฮะจะเต็มแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมฮะเรียบร้อยแล้วกดเปิดครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาใช้แอปเราก็กดอนุญาตนะครับระหว่างการใช้แอปก็ได้นะครับแบบนี้นะทุกคนนะโอเคนะครับทีนี้ออกก่อนนะครับและแอปตัวนี้นะครับเขาจะไปอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้ Wi-Fi UAV คือแอปตัวนี้ครับนี่เห็นไหมฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทำการ เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi กันดูว่าทำแบบไหนครับทุกคนโอเคครับมาเลย นะครับ การเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะฮะทุกคนนะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวผมวางกับพื้นนะฮะ อย่างนี้นะครับ กดลงไปตรงนี้ นะครับ กดปุ๊บ กดค้างนะครับ จะมีไฟ มีเสียงนะฮะ หยุดปุ๊บ ทีนี้ครับ เปิดที่ตัวรีโมทนะฮะ กดครับ ปุ๊บ ติดแล้วนะครับ ดันคันโยกซ้ายขึ้นหนึ่งที ปล่อย ลงอีกหนึ่งที แล้วปล่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟนิ่งแล้ว ไฟนิ่งแล้วทีนี้ครับผม เราจะทำการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะฮะ การเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะครับ ไปที่ตั้งค่า ไปที่ Wi-Fi ก็ได้ หรือใครจะไป Wi-Fi ตรงเลยก็ได้นะครับผม ทีนี้เขาจะมีรหัสตัวนี้ขึ้นมาครับ LO FLOW ขีดนะฮะ ตัวนี้เป็นชื่อ Wi-Fi ของโดรนลำนี้ครับ กดเข้าไปครับ เนี่ย สักครู่นะครับ ตรวจสอบอยู่นะฮะ มันจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัย ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันจะขึ้นแบบนี้ถูกต้องแล้วครับทุกคน อ่ะ ทีนี้เรียบร้อยนะครับทุกคน มา เราจะเข้าไป ดูภาพเลยนะครับ เราก็ไปที่แอปที่เราโหลดไว้เมื่อกี้นะฮะ Wi-Fi UAV ครับ แตะเข้าไปหนึ่งที ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ กดที่ตัว Start ครับ กล้องมาแล้ว อันนี้ภาพมาแล้วทุกคนนี่ฮะ ภาพมาแล้ว กล้องมาแล้ว โอ้โห หลักร้อย ดูสิ โอ้โห กล้องใช้ได้เลยทุกคนนะ นี่เห็นไหมโอเค ทีนี้ ต้องการถ่ายภาพนะครับ กดที่ตัวรูปกล้องถ่ายภาพ อันนี้ถ่ายภาพนะ เราก็อนุญาตการเข้าถึงทั้งหมดไปเลย มันจะได้เข้าไปอยู่ที่ นะฮะแกลเลอรี่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ อัตโนมัติไปเลยนะครับ ต้องการถ่ายวิดีโอกดตัวนี้ เห็นไหมฮะ เขาจะมีวินาทีขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นแล้วตรงนี้นะครับ กดหยุดปุ๊บ หยุดแล้ว แต่ตัวนี้นะครับโอ้โหหลักร้อยทำได้เยอะนะทุกคน สามารถปรับกล้องเป็นแนวตั้งได้ด้วยอ่ะ โอ้เจ๋งอ่ะ ดูดิ ปรับกล้องเป็นแนวตั้งได้ด้วยทุกคน ดูดิ โอ้โห เป็นยังไงอ่ะ นี่ โอ้โห นะครับ ต้องการปรับเป็นแนวนอนเราก็กดตัวนี้หนึ่งทีครับ ให้ปรับเป็นแนวนอนอีกหนึ่งทีครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวกล้องใต้ท้องด้วยนะครับ กล้องใต้ท้อง นี่ไง อันนี้คือกล้องใต้ท้องนะทุกคน จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ต้องการกลับไปสู่โหมดกล้องหน้าก็กดตัวนี้อีกหนึ่งทีครับปึ๊บ นี่เข้ามาสู่กล้องหน้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว นะครับแกลเลอรี่ที่เราถ่ายภาพและวิดีโอไว้นะฮะ เราก็กดเข้าไปดูได้นี่ครับ ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นี่เห็นไหมครับ กดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับวิดีโอก็กดเข้าไปตัวนี้ กดดูได้แบบนี้ อันนี้คือดูในแอปนะครับ แต่ว่ามันจะบันทึกไปที่แกลเลอรี่ของเราอัตโนมัติเลยนะฮะ กดย้อนกลับนะครับ มาสู่โหมดนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับ ตัวรูป สี่เหลี่ยมสี่ลูกนะฮะลูกเต๋านะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมุตินะฮะตัวกล้องของเรากลับหัวนะครับ อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ คือกล้องมันจะกลับหัวนะฮะให้เรากดที่ตัว REV ครับตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะกลับหัวอย่างนี้นะฮะเราไปกดตัวนี้ปึ๊บเนี่ยมันจะกลับมาสู่โหมดเดิมนะครับซูมกล้องอันนี้ก็คือซูม 50x อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพโดยการใช้สัญลักษณ์มือนะฮะ2นิ้วไปยืนหน้ากล้อง มันจะถ่ายเองอัตโนมัตินั่นเองนะฮะแต่ก็ใครไม่ชำนาญก็นะฮะถ่ายด้วยตัวรีโมทหรือตัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบมือเนี่ยจะถ่ายวิดีโอนะฮะอันนี้คือเป็น option ของตัวแอปนะครับ โอเค ทีนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการบินตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะฮะโอเคนะครับไป มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ทีนี้เรามาเริ่มการบินตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ อันดับแรกนะทุกคนครับ ตัวโดรนนี่นะฮะ กดค้างครับที่ตุ่มเปิด ค้างไว้มีเสียงนะฮะตัวกล้องจะปรับขึ้นลงอย่างนี้นะครับ2รีโมทครับ กดที่ตัวเปิดนะครับ off จะมีไฟกระพริบอย่างนี้นะฮะให้เราทำการเซ็นเซอร์ระบบก่อน ดันคันโยกซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีปล่อย ลงสุดหนึ่งทีปล่อยไฟจะนิ่งเห็นไหมฮะทุกคนขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ไปที่ตั้งค่า หรือใครจะไป Wi-Fi ตรงเลยก็ได้นะครับ เข้าที่ Wi-Fi จะมีรหัส Wi-Fi ของโดรนลำนี้ขึ้นมานะครับ FLOW แตะเข้าไป นะครับ แล้วเขาจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัย มันจะขึ้นแบบนี้ทุกครั้งไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะทุกคน เราก็ออกจากหน้านี้เลย แล้วก็ไปหน้าโปรแกรมที่เราโหลดไว้นะครับนี่ Wi-Fi UAV แตะเข้าไป นะฮะพลิกอย่างนี้ครับ แล้วก็กดที่ตัว Start ครับผมกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว ทีนี้เห็นว่ากล้องมันกลับหัวอยู่ใช่ไหมครับ กล้องกลับหัวนะฮะไปที่ลูกเต๋านะฮะแล้วไปกดที่ REV ครับนี่กล้องกลับมาสู่โหมดเดิมเห็นไหมฮะทุกคน ทีนี้นะครับ ต้องการเอาโทรศัพท์นะครับ มาวางที่ตัวรีโมทคอนโทรล นี่นะครับ จับแบบนี้นะทุกคนครับปึ๊บใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ลักษณะการใช้งานนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะบินโดรนนะครับ ทีนี้เราต้องทำการ calibrate โดรนก่อนนะครับทุกคนให้เรากดตัวคันโยกสองข้างเป็นตัว V นะฮะ V ครับ อาจจะมีเสียงไฟกระพริบอีกทีนะครับ แล้วก็ปล่อย calibrate เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะบินแล้วนะทุกคน กดที่ตัว auto เลยฮะเนี่ยตุ่มนี้ตุ่มเดียวนะดูนะ กดหนึ่งทีครับปึ๊บปล่อยเนี่ยฮะ ตัวโดรนจะบินขึ้นมาเองอัตโนมัติ แล้วก็ล็อกระดับการบินที่เราเห็นไหมครับ ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะล็อกระดับการบินนะครับทีนี้ครับทุกคนมาด้านนี้ดีกว่า ทีนี้ดูตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่ครับเห็นให้ถึงตัวรีโมทด้วยนะครับทุกคนครับ คันโยกด้านซ้ายที่ผมบอกไว้นะครับต้องการสูงดันคันโยกซ้ายขึ้น ปล่อยมือตัวโดรนจะล็อกระดับการบินเห็นไหมฮะล็อกระดับการบิน ต้องการให้ต่ำลงนะฮะแตะคันโยกซ้ายลง ปล่อยมือก็จะล็อกระดับการบินเห็นไหม กดไปด้านซ้ายหมุนหัวเห็นไหมครับขวาหมุนหัว เห็นไหมฮะโอเคนะครับขึ้นสูงลงต่ำหมุนหัวซ้ายขวาคันโยกขวาถอยหลังละอันนี้ถอยหลังนี่ speed หนึ่งนะถอยหลัง เดินหน้า เดินหน้า บินไปซ้าย บินมาขวา ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังต้องการความแรงเพิ่มไหม ถ้าต้องการความแรงเพิ่มนะครับตัวนี้ speed ครับ กดอีกหนึ่งที2คลิกนี่คือ speed 2เห็นไหมแรงขึ้นเห็นไหม จะแรงขึ้นเห็นชัดเจนนะทุกคนนี่คือ speed ที่2นะฮะทุกคน ดันขึ้นปล่อยดันขึ้นปล่อย ต้องการแรงกว่านี้ไหม speed 3 speed 3คันโยกครับพุ่งเลยนี่ speed 3พุ่งอย่างนี้เลยนี่ปล่อยหยุดนะฮะชะลอ ดึงถอยหลังปล่อยมันก็ชะลอหยุดนะครับผม นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตัวสแกนพื้นในน้ำเนี่ยมันสแกนไม่อยู่นะต้องสแกนบนบกเท่านั้นนะอันนี้พี่โยอาสาธิตให้ดูก่อนเฉยๆได้ทุกคน ต่อไปนะครับดูช็อตนี้ดีกว่าตีลังกาทำยังไงพี่โยกด 3D ปึ๊บหนึ่งทีตีลังกาหน้าแตะคันโยกไปข้างหน้าเป็นไง ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมทีนี้ครับตีลังกาหลังแตะหนึ่งทีครับ 3D กดคันโยกถอยหลังหนึ่งทีปล่อยเห็นไหม ซ้ายแตะไปด้านซ้ายเป็นยังไงอุ้ยมอเตอร์ดีด้วยตัวนี้ขวานะครับขวาก็คือแตะ 3D ก่อนแล้วกดมาด้านขวาปุ๊บเนี่ย ก็จะตีลังกานะฮะเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาตีลังกาได้โฉบได้ทีนี้มาดูทุกคนมาดูครับปึ๊บเอามาจอดตรงนี้ ให้สแกนพื้นตรงนี้มาเข้าตรงนี้ครับด้านหลังเลย ปรับกล้องครับ ต้องการปรับกล้องใช่ไหมฮะตอนนี้กล้องขึ้นอยู่นะฮะต้องการปรับกล้องลง โอ้ยเจ๋งอะหลักร้อย หลักร้อยสเปคแบบเทพๆคุณภาพ work work เลยเนี่ยปรับกล้องไฟฟ้าขณะบินเห็นไหมฮะทุกคนปรับกล้องไฟฟ้าปรับขึ้นครับปรับขึ้นครับเห็นไหม เด็ดไหมดีไหมอย่างนี้โอ้โห การจูน balance โดรนทำยังไงมาทุกคนครับตัวนี้สามารถจูนกันลมได้ถึง4ทิศทางนะฮะสมมุตินะฮะถ้าตัวโดรนมีอาการไหลไปข้างหน้านี่ครับตัวการจูนนะฮะให้กดตัวนี้ลงไปตรงๆก่อนปึ๊บ ถ้าโดรนไหลหน้าให้เรากดคันโยกถอยหลังจนกว่ามันจะนิ่งขึ้นนะครับถ้าเรากดแล้วนะครับ เราไม่ทำงานต่อนะครับมันจะหยุดเองนะครับถ้าเราต้องการจูนใหม่ให้เรากดใหม่แบบนี้ปึ๊บถ้าโดรนไหลมาหลังให้เรากด control ไปข้างหน้าถ้าโดรนไหลไปซ้ายให้เรากดมาข้างขวาถ้าโดรนไหลมาขวาให้เรากดซ้ายคือกดย้อนศรแต่ให้เรายืนหลังโดรนโอเคไหมมันจะง่ายนะครับ ทีนี้ครับมันมีเสียงดังติ๊ดคือมันหยุดการทำงานแล้วเราก็ control ได้ปกตินะครับผมโอเคนะครับครับตัวนี้ถ้าแบตเตอรี่ตัวโดรนอ่อนตัวเนี่ยเขาจะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทด้วยดังติ๊ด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  ให้เรารู้เราก็เล่นอีกสักรอบสองรอบแล้วบินกลับมาใกล้ๆมาเล่นใกล้ๆตัวเองได้เลยเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์สแกนพื้นดีมากทุกคนนะ เห็นไหมเยี่ยมไหมอย่างนี้ นะครับ แล้วก็นะครับตัวระบบหลงทิศทางเนี่ยเอาสมมุตินะฮะ test ก่อนให้ดูก่อนหลงทิศทางนะครับทุกคนสมมุตินะครับสมมุติว่าตัวโดรนตอนนี้หันหน้าไปฝั่งนี้อยู่นะครับเราไม่รู้ว่าโดรนอยู่ลักษณะแบบไหนแต่ถ้าเกิดการเล่นโดรนจริงๆนะฮะให้เรายืนหลังโดรนแบบนี้ มันจะ control ง่ายไม่หลงทิศทางให้เรายืนหลังโดรนนะและทำอย่างนี้บังคับควบคุมอย่างนี้นะฮะเดินหน้าไปถอยหลังมาเนี่ยมันจะตามมือเราเลยเห็นไหมซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้คือจะไม่งงคือให้เรายืนอยู่หลังโดรนและควบคุมมันจะง่ายแต่สมมุติว่าหลงจริงๆอ่ะมาฝั่งนี้ครับหลงจริงๆกดตัวนี้ครับรูประบบหลงทิศทางนะครับกดค้างกดค้าง กดค้างนะฮะเห็นไหมอันนี้มันจะโยกส่วนทิศทางให้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมส่วนทิศทางละเนี่ยคือมันจะส่วนทิศทางเลยหลงทิศทางนะครับถ้ากดค้างเป็นหลงทิศทางเอากดค้างครับเป็นการหยุดหลงทิศทางถ้ากดหนึ่งที กดหนึ่งทีนะ จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ เนี่ยเซ็นเซอร์จะทำงานจะมีเสียง ถ้ามันเข้าไปใกล้กำแพงนะครับมันจะดันตัวเองไว้จะมีเสียงเตือนให้ตัวรีโมทนะฮะอ่ะกดอีกหนึ่งทีเพื่อหยุดเซ็นเซอร์ครับ ถ้ากดค้างหลงทิศทางกดหนึ่งทีเปิดระบบเซ็นเซอร์นะทุกคนเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับอ่ะทีนี้ต้องการลงจอดอ่ะ ขึ้นสูงก่อนแล้วก็บังคับเข้ามาใกล้ตัวเองนะครับกดที่ตัว ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงที่เรากดบินขึ้นนะฮะอีกหนึ่งทีปุ๊บแล้วควบคุมทิศทางนะครับหารันเวย์ให้มันลง เอาตามที่เราต้องการถึงพื้นเขาก็จะดับเครื่องยนต์ให้เองแบบอัตโนมัติเป็นยังไงตัวนี้เล่นง่ายใช่ไหมนะครับใครสนใจนะครับนี่เลยนะฮะตัว S119 นะปรับกล้องไฟฟ้าตัวนี้นะครับเล่นง่ายพี่โยการันตีเลยนะฮะและพิเศษสุดตอนนี้โปรจากปกติหลัก 2,900 เหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นครับใครสนใจเอาลองไปเล่นดูนะครับเล่นต่ำๆใกล้ๆตัวเองก่อนนะฮะเอาลืมบอกไปความสูงอยู่ที่ไม่เกิน30เมตรนะครับความไกลอยู่ที่ไม่เกิน100เมตรนะสัญญาณรับภาพได้ความสูงประมาณ15เมตรไม่เกิน20เมตรความไกลอยู่ที่ 40-50 เมตรในการรับสัญญาณภาพนะทุกคนนะแต่ตัวโดรนจะไปได้ไกลกว่านะครับตัวโดรนบินสูงอยู่ที่ไม่เกิน30นะครับและไกลอยู่ที่ไม่เกิน100เมตรนะครับโอเคนะครับลองเอาไปฝึกเล่นดูใครมือใหม่เล่นต่ำๆและใกล้ๆตัวเองก่อนนะครับขอบคุณครับโยธินจัดให้